สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกแล้วนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับหลังจากที่พาไปดู คู่เบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปไฮไลท์รวมการแข่งขันของทุกคู่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเกม premier league นะครับมีหลายคู่น่าสนใจนะครับเชลซีเจอกับแมนซิตี้นะฮะแมนยูเจอกับแอสตันวิลล่าอย่างนี้ที่มันเกิดผลการแข่งขันที่ก็ช็อกแฟนบอลกันพอสมควรเดี๋ยวจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่าคลิปไฮไลท์การแข่งขันของคู่อื่นๆผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนไปดูยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับอ่ะไปดูคลิปไฮไลท์รวมการแข่งขันของทุกคู่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Plus แกมโบ สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Plus เร้าใจเต็มสปีด สุดขีดสไตล์ Plus สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ เพิ่มเติม www.suzuki.co.th
ขอขอบคุณแกมโบแบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทยแต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบโดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th.